สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ วันนี้ผู้อ่านจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อความรักนะคะ เป็นการอ่านพลังงาน คลิปสั้นๆนะคะ ไม่ได้ทำคลิปยาว แล้วก็เป็นพลังงานโดยรวม ไม่ได้เป็นพลังงานของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านอย่าเอาการเปิดไพ่มาเป็นการตัดสินชีวิตของท่านนะคะ ไพ่เป็นเพียงแค่การไกด์ไลน์ ไม่ได้เอามาตัดสินชีวิตใครนะคะ เป็นเพียงแค่คำแนะนำสำหรับการเปิดไพ่บางครั้งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ หรือบางครั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ผู้อ่านจะทำคลิปเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ใช้ไพ่สองสำรับค่ะ สำรับแรกเป็นไพ่แสงสุข สำรับที่สองเป็นไพ่ Love Message Love Message เราจะใช้ในท้ายคลิปนะคะ ท้ายการอ่านคลิป ส่วนตอนนี้เราจะเปิดไพ่แสงสุข 5 ใบนะคะ เพื่อดูตัวตนแล้วก็ดูพลังงานความรักสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขออนุญาตครูครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ขออนุญาตเปิดไพ่แล้วก็ขอสับไพ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ผู้อ่านจะทำคลิปเกี่ยวกับความรักให้กับผู้ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ขออนุญาตครูครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของผู้ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดไพ่5ใบ 3 4 5 ขออนุญาตจัดก่อนนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ โอเคค่ะ เรามาเริ่มอ่าน พลังงาน Random วันนี้เลยนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับความรักค่ะ Random วันนี้เกี่ยวกับความรัก หน้าไพ่วันนี้ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปน่าจะเป็นคนที่มีอายุ ช่วงวัย กลางคนจนถึง ผู้สูงอายุ ได้เลยนะคะ ที่เข้ามาชมพลังงานวันนี้ ท่านเป็นคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้นะคะ ท่านเป็นคนที่ มีความรักดีอยู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่ อยู่กันเป็นจนแก่เฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยค่ะ แล้วก็ เป็นความรักที่อยู่กันมานานแล้ว ถ้าเป็นครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อยู่กันมานานมาก ถ้าเป็นคนรักที่คบหาดูใจก็คบหาดูใจกันมานาน เราต้อง พูดในสองช่วงวัยนะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ก็คือวัยกลางคนถึงวัย ผู้สูงอายุ นะคะ เราก็เลยต้องแยกเป็น คบหาดูใจกับ เป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง การคบหาดูใจกันอยู่ร่วมกันก็ใช้ระยะเวลาที่นานมาแล้ว เมื่อก่อน หรือว่า จะเมื่อก่อนหรือปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าสถานะใด ทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งเป็นคนที่คบหาดูใจ พวกท่านจะ ชอบมีการทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ มีการขัดแย้ง มีการ ไม่ลงรอยกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ บางท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านหรือคู่รักของท่าน ให้ท่าน พิจารณาเอาเองนะคะ จากหน้าไพ่ก็คือจะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงขี้โมโห เอาแต่ใจ แล้วก็ ชอบโกรธ บางท่านก็ชอบใช้อำนาจข่มคนรัก เราไปไอ้นี่กันเอาเองนะคะ ว่าจะเป็นเรา จะเป็นตัวเราที่เข้ามาชมคลิปหรือเป็นคู่รักของเรานะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะอ่านไปตาม หน้าไพ่ที่เห็นก็แล้วกัน แล้วก็ให้ท่านไปแยกแยะกันเอาเองดีกว่านะคะ เพราะไม่งั้น ผู้อ่านก็จะตะกุกตะกักทำให้เสียอารมณ์ของท่าน <laughs> ไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าผู้อ่านอยากจะให้เราเข้าใจแต่บางทีพูดไปกลายเป็นเหมือน ฟังแล้วไม่ราบรื่นนะคะ ก็เอาเป็นว่าให้ท่านไปคิดพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ ว่าหน้าไพ่ที่ผู้อ่านอ่านไปเป็นตัวท่านหรือเป็นคู่รักของท่านนะคะ เราดูแล้วก็คือชอบทะเลาะกัน แล้วก็บางท่านก็ชอบใช้อำนาจใช่ไหมคะ ทีนี้คนที่โดนกระทำ ก็คือ โดนกระทำบ่อยๆ โดนใช้อำนาจ โดน ขู่ โดนใช้วาจา โดน ใช้อารมณ์ที่เอาแต่ใจ คนที่รองรับอารมณ์ คนที่โดนกระทำ โดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ก็เลยมีความเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นคู่รักก็เตรียมพร้อมที่จะ ถ้าฉันทนไม่ได้เมื่อไหร่ ฉันก็จะไปจากเธออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นครอบครัว ก็พร้อมที่จะไปอยู่ตลอดเวลา คือรับอารมณ์พวกนี้มานานระยะยาวมาก จนทนไม่ไหว ก็เตรียมนะคะ ได้แต่เตรียมนะคะ หน้าไพ่นี้คือไม่ได้แยกจากกัน แต่ก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาแล้วล่ะ เพราะระยะเวลามันนานมากจน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวนะคะ ก็มีอาการเตรียมพร้อมเรื่องนี้อยู่ มีแต่ความคิดนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องของความรัก จากหน้าไพ่นะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมน่ะ รับชมไพ่ในวันนี้น่ะ เป็นคนที่มีความคิดดี แล้วก็ มีความแข็งแกร่งในจิตใจนะคะ พอเจอเรื่องหนักๆ เรื่องวีนวีน เรื่องทำให้เจ็บมาเยอะก็ เลยทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง มีความแกร่ง เอาสิ อะไรจะเข้ามารับได้อยู่แล้ว เพราะว่ายังไงคะ เจอมาเยอะนะคะ เลยไม่ได้มีความย่อท้อในเรื่องของความรัก มีความอดทนสูง แล้วก็เข้มแข็งมากๆค่ะ ความรัก ตอนนี้ช่วงนี้ถึงแม้ คนอื่นหรือตัวท่านเองจะมองว่า ความรักน่ะดีอยู่แล้ว ก็ยังไม่พอใจ ยังอยากที่จะ คิดนะคะ คิดที่จะ ออกไปจากชีวิตของ คู่รัก คนรักครอบครัวอยู่ตลอด เพราะว่ายังไงคะโดนกระทำอย่างอื่นนะคะ ถึงแม้ว่า ความมั่นคงในชีวิตจะมีในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของเงินทอง แต่มันก็ไม่เท่ากับ การกระทำที่โดนกระทำในเรื่องของการข่มขู่ข่มเหงกระทำ ได้รับการทำร้ายจิตใจมาเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความมั่นคง ในสถานะของการเงิน แต่ในเรื่องของจิตใจได้รับการกระทบกระเทือนมาเยอะ ก็ยังมีความคิดที่อยากจะไม่อยากอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือชีวิตครอบครัว ยังอยากที่จะไป ออกจากกันอยู่ บางท่านบางคนนะคะ ก็ มี ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีผู้ชายหลายๆคน อยากจะเข้ามา รักกับท่านมาชอบท่านอย่างเงี้ยค่ะมีความต้องการอยากได้ท่านไปเป็นคนรักไปเป็นคู่ครอง ให้เราสลับกันนะคะว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายมาชอบเราเยอะอยากได้เราไปเป็นแฟนอยากได้เราไปเป็นภรรยา ถึงแม้ว่าจะมีครอบครัวแล้ว ท่านก็ยังมีฝ่ายเพศตรงข้ามมาชอบมาจีบท่านอยู่ เยอะแยะมากมาย แต่ยังไงคะด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีความ ยุติธรรม รักความถูกต้อง ไม่ทำอะไรที่นอกลู่นอกทาง ไม่แตกแถวพูดง่ายๆคือยังอยู่ในกรอบยังอยู่ในประเพณียังมีความคิดที่ดี ไม่ได้คิดเหลวไหล ไม่ว่าใครจะมาจีบ จะมาชอบจะมาเสนออะไรเยอะแยะต่างๆมากมาย ท่านก็ยังมีจิตใจที่เข้มแข็งมีความหนักแน่นในเรื่องของความรัก เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้รับมาหรือระยะเวลาที่ท่านคบหาดูใจหรืออยู่ด้วยกันน่ะ มันเป็นระยะเวลาที่มันนานมาแล้ว การที่ท่าน โดนฝ่ายตรงข้าม คู่รักของท่านกระทำอะไรใดๆ มันทำให้ท่านได้เข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่ทำให้ท่านอ่อนแอลงนะคะ มันทำให้ท่านเข้มแข็งแล้วก็ ทำให้ท่านคิดเยอะ คิดมาก คิดไม่ คิดในที่นี้คือคิดในสิ่งที่ดี ไม่ได้คิดที่จะทำตัวเหลวไหล ไม่ได้คล้อยตามไปกับ คนที่เข้ามาเพื่อจีบ เพื่ออยากได้ท่านไปเป็นภรรยา ไปเป็นคู่รัก ท่านเข้มแข็งมากพอแล้วค่ะ ท่านก็ยัง ยึดมั่นอยู่กับ ครอบครัว อยู่กับ คู่รัก อยู่กับคนรัก ไม่มีการไหวติง ไม่มีการอ่อนไหวอะไรใดๆทั้งสิ้น สำหรับ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ยังอยู่กันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ส่วน คนที่มีอายุ วัยกลางคนหรือ วัยหนุ่มสาว แต่ในหน้าไพ่นี้จะไม่มีวัยหนุ่มสาวนะคะ แต่เราจะพูดรวมๆว่า คนที่ยังไม่ได้แต่งงานเพียงแค่คบหาดูใจ ก็ยัง มีใจที่ยึดมั่น มีใจที่มั่นคงอยู่กับคนรัก พร้อม ที่จะ ไปด้วยกันแล้วก็ อาจจะมีข่าวดี จะมีการมั่นหมายหรือแต่งงาน ในระยะใกล้ๆ หรือตอนนี้ก็มีข่าวดีไปแล้วก็ได้ ด้วยความที่มีความอดทนมาด้วยกัน สำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานก็จะมีข่าวดี หรือตอนนี้อาจจะมีข่าวดีที่จะแต่งงานที่จะมั่นหมายกันแล้วก็มีนะคะ ในพลังงานที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ค่ะ สำหรับ คลิปของความรัก ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ตามหน้าไพ่ก็ เป็นคลิปพลังงานความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ ยึดมั่น ในเรื่องของความรัก ไม่ได้มีความ อ่อนไหวไปกับ คนอื่นๆที่จะเข้ามา ทำลายความรักของท่านนะคะ ถึงแม้ท่านจะเจอความรักที่เจ็บปวดมามาก มาเป็นระยะเวลายาวนาน ท่านก็ใช้ความเจ็บปวดอันนั้น มาเป็นพลังงานที่ดี แล้วก็ ท่านสามารถขอบคุณความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ความเจ็บปวดที่คนรักทำให้กับท่าน มันทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ มีหลักในการใช้ชีวิต ต่อไปได้มากขึ้น แล้วสำหรับผู้ที่ สูงอายุแล้วก็จะเป็นความรักที่มั่นคงที่ยั่งยืนยาวนาน ถือว่าเป็น ไพ่ของความรักที่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีสำหรับคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปในวันนี้ ค่ะ บางท่านอาจจะมีข้อสงสัยข้อข้องใจในเรื่องของความรัก เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ Love Message มาให้คำตอบ กับท่านมาชี้แนะแนวทางให้กับท่าน แต่ไม่ใช่เอา หน้าไพ่หรือ เอาไพ่มาเป็นการตัดสินในการใช้ชีวิตนะคะ มันเป็นเพียงแค่การไกด์ไลน์เท่านั้น ตอนนี้ขอให้ท่าน อธิษฐานทำใจให้มีสมาธิทำใจให้สงบ แล้วก็ อธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแนะแนวทาง ปัญหาที่เรามี คำถามแต่ไม่มีคำตอบ ไม่สามารถมีคำตอบ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยตอบคำถาม ที่เรามีความคับข้องใจเกี่ยวกับความรัก สัก3ข้อนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งคำถามเอาไว้ แล้วเดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แนะนำ guideline เพื่อให้แนะนำ guideline ให้กับท่าน ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมยังคะ ตั้งคำถามไว้3ข้อ เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิด ใบแรก ข้อที่1 92 ตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อน ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน ไม่ทราบท่านตั้งคำถามไว้ว่าอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน 1888 จงมองตามความจริง ก็คือ อะไรนะ ตรงจงมองความจริงก็คือต้องยอมรับความจริง อย่าหลอกตัวเอง ข้อสุดท้ายค่ะ ท่านถามอะไร 1555 เธอเองก็ดื้อเหมือนกันนะ มีการงอนกันหรือเปล่าคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ไกด์ไลน์ให้ผู้ที่เข้ามาชมคลิป random หัวข้อเกี่ยวกับความรัก ไกด์ไลน์ให้แล้ว 3ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ท่านถามอะไรก็ไม่ทราบ 92 ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน ข้อที่ 2 1888 จงมองตามความเป็นจริง ข้อที่ 3 1555 เธอเองก็ดื้อเหมือนกันนะ เธอเองก็ดื้อเหมือนกันนะ นี่เหมือนกับ ผู้อ่านเลยค่ะ <laughs> ผู้อ่านนี่โคตรดื้อค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิป random เรื่องของความรักก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าผู้อ่านอ่านหน้าไพ่แล้ว โดนใจเพื่อนๆ ถูกใจใช่เลย ก็ให้เพื่อนๆรับพลังงานดีๆไปนะคะ ส่วนพลังงานที่ไม่ดีก็ขอให้วางไว้ที่นี่ไม่ต้องนำกลับไป อย่าลืมนะคะ ผู้อ่านเปิดไพ่เพื่อเป็นแค่ไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ ท่านได้ชมคลิปจนจบ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากท่าน อยากจะเสนอ อะไร อยากจะแนะนำอะไรให้กับผู้อ่านไพ่ ผู้อ่านก็ยินดีน้อมรับแล้วก็นำไปแก้ไข อยากให้ผู้อ่านเปิดไพ่ในหัวข้ออะไรแนะนำมาได้นะคะ ท้ายคลิป ผู้อ่านจะอ่านทุกข้อความนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ